SCP-122 ไม่ใช่หลอดไฟธรรมดา แต่มันคือไฟกลางคืนพลาสติกทรงดวงดาว ที่เชื่อว่าผลิตขึ้นระหว่างปี 1960 ถึง 1980 ดูภายนอกเหมือนของเล่นเด็กเรียบง่าย แต่ความจริงแล้วมันคือกุญแจสู่ฝันร้ายที่มีชีวิต SCP-122 No More Monster ไม่มีสัตว์ประหลาดอีกแล้ว หากเพื่อนๆพร้อมจะรับฟังเรื่องราวของโลก SCP กันแล้วนะฮะ อย่าลืมเคาะหน้าจอ 2 ที ทั้งนั้นก็วันนี้ดูวี่จะเล่าให้ฟังครับ ตอนแรกนะฮะ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อปลอบเด็กๆให้หลับสบาย แต่เมื่อแสงดาวดวงนี้ส่อง เงามืดที่ไม่ควรมีอยู่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นบนผนัง ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มี SCP-122 จะไม่ได้นอนหลับตามปกตินะฮะ เพราะความฝันของพวกเขาจะถูกรั่วไหลออกมา กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก้าวเดินบนโลกจริง สิ่งมีชีวิตที่ออกมาจากความฝันเหล่านี้นะฮะ ไม่ใช่ภาพลวงตา หากแต่มันสามารถสัมผัสทำร้ายและสังหารได้จริง บันทึกการค้นพบครั้งแรก SCP-122 นะฮะ ถูกพบในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่เต็มไปด้วยร่องรอยของฝันร้ายที่พรากชีวิตเด็กไปเกือบทั้งหมด หาก SCP-122 ถูกทำลายนะฮะ สิ่งมีชีวิตจากฝันร้ายทั้งหมดจะหายไป แต่ไม่มีใครแน่ใจว่ามันจะตอบสนองหรือไม่ ปัจจุบัน SCP-122 นะฮะถูกกักกันภายใต้การเฝ้าระวังเข้มงวด มันถูกเก็บไว้ในสภาพปิดไฟเสมอ เพราะแสงดาวเพียงดวงเดียวอาจกลายเป็นฝันร้ายของทั้งโลก